โอเคท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับผมในเกม Genshin Impact เมื่อ2 วันก่อนผมสุ่มได้ตัวละครเย่หลานตัวละครใหม่ตัวละครสาวผมสั้นใช้ธนูใช้ธาตุน้ำ ประมาณนั้นแหละนะครับท่านผู้ชมโอ้โหกระตุกมากเลย
I'll catch up.
โอเคครับท่านผู้ชม สักพักหนึ่งก่อน นี่ตัวละครเย่หลาน ยีดยีดใหญ่ชิบหายเลย ใหญ่ชิบหายเลย โอเคท่านผู้ชมไปกันเลย จุด teleport กด teleport ไปเลย ท่านผู้ชม วันนี้จะมาสู้บอสชื่อ Storm Terror อะไรเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง ใส่หูฟังก่อน มาแล้วไอ้ Dvalin Storm Terror Dvalin เยี่ยมไอ้ที่สุด วันที่แกพ่ายแพ้ก็มาถึงแล้ว Dvalin เจอท่านี้หน่อยเป็นไง นี่เจอนี่หน่อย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 เจอนี่ อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ นะ ในที่สุด โอเคกดรับรางวัล เอ้าได้รายสัปดาห์เหรอ กูสู้เพื่ออะไร ช่างเหอะ แล้วสู้เพื่อได้คลิปนี้เลยวะ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ กระตุกกระตุกนะคลิปกระตุกอีกแล้ว บาบารอรอรอ โอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับผมอาจพอแค่นี้ก่อน โอเค พอแค่นี้ก่อน บายไปละ